มาส่องชายแดน เลบานอนนะครับ ชายแดนระหว่างเลบานอนกับอิสราเอล ซึ่ง ส่องจากที่ราบสูงโกลานลงไปนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนมาก็ยังสงบเงียบ ตอนนี้ฟ้ากำลังรุ่งสางนะครับ ตี 5กว่าๆ ตี 5เกือบ 6 โมงแล้วณเวลานี้นะครับ เกือบ 6 นาฬิกาของเวลาที่อิสราเอลนะครับ ยังสงบเงียบ ตอนนี้เราส่องดูที่เลบานอนเป็นหลัก เชื่อว่าถ้าสมมติว่า อิหร่านเปิดโจมตี โดยตรงนั้นก็ อิสราเอลก็ต้องตอบโต้ทันทีนะครับ ตอบโต้ทันทีเที่ยวนี้เที่ยวก่อนมีแต่ป้องกันนะครับอิหร่านส่งมา300กว่าลูกขีปนาวุธและก็โดรน อิสราเอลมีแต่ป้องกัน ไม่ได้ตอบโต้แต่เที่ยวนี้เชื่อว่าอิสราเอลต้องตอบโต้ อิหร่านต้องคิดหนักนะครับต้องคิดหนักว่าจะเปิดมาโดยตรงเลยไหม ถ้าเปิดมาโดยตรงก็เท่ากับ แย่รังแตนอะ หาความไม่สงบเข้าบ้านตัวเองนะ เขาเรียกว่าชักศึกเข้าบ้าน นะครับถ้าอิหร่านเปิดโดยตรง คิดว่าอิหร่านน่าจะให้ ตัวแทนนะครับคือชาวฮิซบุลเลาะห์เนี่ยกลุ่มติดอาวุธฮิซบุลเลาะห์นี่ เป็นผู้ดำเนินการ กับอิสราเอลแทนนะครับ แต่ตอนนี้อิสราเอลเตรียมพร้อม 1000% แล้วนะครับ ยึกออกมาจากจุดไหนจุดนั้นโดนนะครับ ถ้ายิงออกมาจากจุดไหนของเลบานอนนี่ ที่นั่นโดนทันทีนะครับเพราะว่า กองทัพอากาศเขาพร้อมนะครับพร้อมตลอด24ชั่วโมงมาแล้ว2วันแล้วนะครับ ยิ่งวันนี้เนี่ยเขาพร้อมหนักเลยนะครับนั่งประจำเครื่องไม่ยอมลงเลย นะครับ มีสัญญาณขึ้นมาจากที่ไหนรับรองว่ายิงได้ไม่เกิน3ลูกครับ จุดที่ยิงระเบิดแน่นอน นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าณเวลานี้นะครับฝูงบินหน่วยรบอากาศทางอากาศของอิสราเอลนี่ เป็นเลิศนะครับ เป็นเลิศ ประสบการณ์สูงนะครับเพราะว่าเขาซ้อมหนักที่กาซามาแล้วนะครับ กาซาถ้าเป็นสนามฟุตบอลคือสนามซ้อมนะครับซ้อมจริงนะครับซ้อมจริง ไม่มีประเทศไหนได้มีโอกาสได้ซ้อมจริงนะครับการรบนี่ไม่มีประเทศไหนนอกจากอิสราเอลได้ซ้อมจริง ได้ซ้อมได้ฝึกบินเอานักบินใหม่ๆขึ้น ขับขึ้นทดลอง การแปรรูปการเปลี่ยนยุทธวิธีบนอากาศเขาได้ฝึกจากสนามจริงแล้วนะ ก็คิดว่าไม่มีประเทศไหนได้ฝึกจากสนามจริงหรอกครับ ทีนี้ คุณจะเปิดสนามจริงขึ้นที่ อิหร่านหรือเลบานอนแค่นั้นเองนะครับ สนามรบจริงสนาม ต่อสู้กันจริงนะครับเมื่อกี้นี่เขาซ้อมครับกับฮามาสเนี่ยเขาซ้อมอิสราเอลเขาแค่ซ้อม ก็เท้าความหลังไปนะครับก่อนที่ฮามาสหรือกาซาจะเป็นเมืองร้างเป็นเมือง ซากคอนกรีตป่าช้าคอนกรีตแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อวันที่7ตุลาคมนะครับ กลุ่มฮามาสเนี่ยบุกเข้าไป โจมตีอิสราเอลนะครับทั้งเข่นฆ่าประชาชนและเจ้าที่ของรัฐของอิสราเอลล้มตายเป็นพันกว่าคน หลังจากนั้นก็จับตัวประกันทั้งชาวอิสราเอลและต่างชาติและแรงงานไทยด้วยนะครับ จับไปเป็นตัวประกัน แรงงานไทยนอกจากจะเสียชีวิตแล้วก็ยังถูกจับเป็นตัวประกัน ตกงานกลับบ้านมาเยอะแยะ เสียหายไม่รู้กี่ ร้อยล้านกี่พันล้านนะครับ และขณะนี้ตัวประกันไทย8คนก็ยังอยู่ที่กลุ่มก่อการร้าย ฮามาส นอกจากคนไทยแล้วสหรัฐ โลกบ้านพลเมืองเขาก็ถูกจับเป็นตัวประกันและถูกฆ่าด้วยในวันที่7ตุลาคม ขณะนี้ยังตกเป็นตัวประกันอยู่นะครับ จะให้เขานิ่งเฉยอยู่เฉยๆก็ไม่ต้องมากวนไม่ต้องมาแทรกแซงไม่ได้หรอกครับคนในชาติเขาถูกจับเป็นตัวประกันสหรัฐเขาถือมากเลยนะครับ คนในชาติเขาล้มตาย ไม่เหมือนกับคนไทยนะครับไม่เหมือนกับรัฐบาลไทย คนในชาติถูกจับเป็นตัวประกันคนในชาติถูกฮามาสฆ่าตายแต่ยังไปยกมือสวนทางสนับสนุน ข้าศึกในเวทีโลกอยู่เลยนะครับ ยังไปยกมือสนับสนุนฮามาสนะครับ ทั้งที่ ฮามาสเนี่ยทำกับคนไทยยังไงและขณะนี้8คน8ชีวิตยังถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ไม่รู้เป็นหรือตายนะครับ เรายังจะไปเข้าข้าง คนผิดได้อย่างไรนะครับ เราต้องดูที่เหตุว่ามันมาจากวันนั้น แต่อย่าไปไล่ลึกไปจนถึง 200-300 ปี400 ปี500 ปีตั้งแต่อดีตว่าดินแดนตรงนี้เป็นของใครแบบไหนอย่างไร แม้แต่ในพื้นที่ของเอเชียเรานี่ไทยเราก็เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอีสานนี่ยังเป็นของลาวหรือเป็นของใครเราก็ไม่รู้ ภาคเหนือเป็นของพม่าหรือเป็นของใครก็ไม่รู้ดูสำเนียงการพูด อีสานล่างนี่เป็นของเขมรเราก็ไม่รู้ แต่เราไม่ตะเข็บฟื้นขึ้นมาเพราะว่าสมัยนั้นเขาตีพลเมืองเขาก็ ยึดที่ไหนได้เขาก็ดึงพลเมืองมาเป็นคนของเขาเรามาอยู่เราก็มันนี่มันหลายร้อยปีมาแล้วเราจะฟื้นตะเข็บขึ้นมาเพื่อทะเลาะกันเพื่ออะไร นะครับ ไม่ใช่ว่าดินแดนตรงนี้เป็นของ บรรพบุรุษ ปาเลสไตน์มาก่อนอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่หรอกครับถ้าจะพูดอย่างนี้ถ้าไล่ลงไปเมื่อ1,000 ปีเมื่อ500 ปีที่แล้วนี่ประเทศไทยไม่รู้เป็นของใครเหมือนกันแหละนะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยไปดูลงไปดูที่แถว อีสานตอนล่างเขาพูดเขมรกันหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็เป็นคนของใคร ถ้าจะไล่ไปมันก็ทะเลาะกันนะครับบ้านเมืองไม่สงบ มันต้องเริ่มที่ปัจจุบันไปนะครับ ไม่ใช่แต่ละวันแต่ละวันดึงแต่เรื่องประวัติขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีกัน เพื่อที่จะแบ่งแยกกันเพื่อที่จะ มึงเป็นศัตรู กู มึงเป็นฝ่ายตรงข้ามกูอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นก็ไม่ใช่ พื้นที่ยังสงบเงียบนะครับรุ่งเช้าแล้วนะครับที่ เลบานอน พื้นที่ยังสงบเงียบไม่มีอะไรเลยหรือเป็นแค่ราคาคุย แต่คงไม่ใช่หรอกการข่าวของ สหรัฐและก็อังกฤษคงไม่ธรรมดาที่เขาประกาศให้พลเมืองของเขารีบออกจากประเทศเลบานอน เขาประกาศให้พลเมืองเขารีบออกจากประเทศเลบานอนใครไม่มีเงินรัฐบาลให้ยืม ขนาดนั้นนะครับ เขารีบออกทันทีเลย ก็แสดงว่าการข่าวเขาต้องจริง แต่ก็ ต้องรอดูว่าอิหร่านกับ ฮิสบอลลอห์นี่ จะทำไหม เพราะอิสราเอลเขาไม่เคยทำก่อน ที่เขาทำไปมีแต่เขาตอบโต้กลับคือทำเขาก่อนเขาถึงตอบโต้กลับทำเขาก่อนเขาตอบโต้กลับ อย่างผู้นำฮามาสเนี่ยที่เขาไปตามฆ่าตามอะไรก็วันที่7วางแผนเขาโจมตีประเทศเขา ก็ต้องตาม โจมตีพลเมืองเขาตายไป1,000 กว่า เขาก็ต้องตาม อย่างสหรัฐนี่เขาก็ต้องมาช่วยอิสราเอลเพราะว่าพลเมืองเขาถูกจับเป็นตัวประกันอยู่เดี๋ยวนี้นะในกลุ่มฮามาสจับไปเป็นตัวประกัน เขาก็ต้องมาช่วยอิสราเอลอย่างน้อยก็คนของเขาตายเพราะกลุ่มฮามาสครับ จะไปบอกว่าทำไมเขาต้องมาสอดแทรกเขาต้องมาเป็น ตัวสนับสนุนอิสราเอลไม่ใช่คนของเขาก็ถูกฆ่าด้วยถูกจับเป็นตัวประกันตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยรับการปล่อยตัวเลยนะครับ ของสหรัฐนะ เขาก็ต้องเป็นผู้เสียหายเขาตกเป็นฝ่ายผู้เสียหายเหมือนกันอิสราเอลเขาเป็นผู้เสียหาย ก็ต้องตามล้างตามเช็ดนะคุณไม่ใช่คุณตีเขาแล้วคุณจะเป็นผู้บริสุทธิ์คุณทำผิดแล้วคุณก็คือผู้ผิด ก็ต้องตามทำร้ายเนี่ยเป็นข้าศึกเขาแล้วนี่เป็นศัตรูเขาแล้ว เขาต้องตามทำร้าย อย่าไปบอกว่าเขาป่าเถื่อนหรือเขาไม่เป็นธรรม เขาต้องปกป้องตัวเอง แต่จะไปบอกว่าทำเกินกว่าเหตุมันไม่เกินหรอกในเมื่อคุณทำเขาก่อนแล้วนะ เขาจะทำยังไงมันถึงจะสะสมกับคนพลเมืองเขาตายไปพันกว่าคน เขาทำยังไงล่ะถ้าเทียบกันแล้วเทียบความรู้สึกแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกครับ ฮามาส กาซาพังขนาดนี้เขาอาจจะยังไม่สาสมแก่ใจเขาโดยซ้ำไปที่พวกคุณเข้ามาฆ่าคนของเขาตั้งพันกว่าคน อันนี้เขายังไม่สาสมแก่ใจเขาโดยซ้ำไปคุณจะมาบอกว่าโอ้มันก็เกินไปแล้วมันก็พอสมควรพอแล้วไม่หรอก ตอนคุณมาบุกเขาทำไมคุณไม่คิดอย่างนี้ จะมาให้คะแนนแบบว่าเท่ากันแล้วเสียหายอย่างนี้แล้วตายแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ได้ อย่างคนในครอบครัวของเราเนี่ยตายไปหนึ่งถูกคนอื่นฆ่าไปหนึ่งคนใจเราอยากไปฆ่ามันทั้งครอบครัวเหมือนกันแหละ ทำไมมันถึงมาฆ่าคนของ คนในบ้านเรา ได้ เราก็ต้องอยากจะฆ่าแม่งทั้งครอบครัวเลยเผาแม่งไม่ให้อยู่ไม่มีแผ่นดินอยู่เลยนี่แหละคือจิตใจของนิสัยความรู้สึกของอิสราเอล เขาเจ็บปวดครับเขาอยู่ดีๆวันเสาร์วันพักผ่อนของเขานะบุกเข้ามาทำลายเขา นะครับ สหรัฐประเทศพลเมืองเขาก็ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วก็ถูกฆ่าตั้งหลายคน เขาก็ต้องเป็นผู้เสียหายเขาก็ต้องเข้ามาช่วยนะครับ จะหาว่าเขาเสือกไม่ได้นะครับเพราะพวกคุณมาก่อก่อนทุกครั้งแหละครับคุณก่อก่อนเขาถึงทำย้อนดูสิ ทำเขาแล้วสนุกสนาน มีความสุขในเช้าวันที่7ตุลาคมออกมาเต้นกันทั่ว บ้านทั่วเมืองในกาซาแต่พอเขาทำกลับคืนเราโอดครวญร้องไห้เรียกร้องความสนใจ มันไม่ถูกหรอกนะครับ ต้องให้ความเป็นธรรมกับอิสราเอลพลเมืองเขายังถูกจับเป็นตัวประกันอยู่เลยตอนนี้นะ พวกคนบุกเข้ามาในวันที่7ตุลาคมนะ2023นะ พลเมืองเขาตายไปพันกว่าคนแล้วยังถูกจับเป็นตัวประกันยังไม่ปล่อยไม่หมดนี่จะให้เขาอยู่นิ่งเฉยไม่ได้หรอก เขาต้องตามพลิกนรก คุณจะไปหลบอยู่ไหน ใครเป็นผู้นำในเวลานั้นน่ะที่มาบุกประเทศเขาเขาต้องตาม เก็บให้หมดน่ะ จะไปบอกว่าเขาทำเกินกว่าเหตุไม่มีหรอก อย่าว่าเขาป่าเถื่อนพวกคุณมาป่าเถื่อนกับเขาก่อน ที่เขาได้ดินแดนแต่ละครั้งเพราะพวกคุณน่ะมาลบ มาทำลายเขาก่อนพอเขาลบคืนเขาก็ต้องยึดไว้สิไม่ยึดไม่ได้มันจะเอามาเป็นที่ ซ่องสุมเพื่อจะโจมตีเขาอีกต่อไปก็ต้องเอา ยึดไว้ เอาพลเมืองเขาไปยึดไว้เพราะถ้าปล่อยไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นจุดที่มาซ่องสุมเพื่อจะทำลายเขา นะครับ สังเกตดูทุกครั้งที่เขาปฏิบัติการคือเขาถูกกระทำก่อนทั้งนั้นนะครับเขาถูกกระทำก่อนตลอดเวลาเลยนะครับ ที่ผ่านๆมาเปิดดูประวัติศาสตร์ได้เลยว่าเขาไม่เคยทำใครก่อนนะครับมีแต่ช่วยเหลือ ปาเลสไตน์มาทำงานกับเขาเนี่ยเขาก็จ่ายแรงค่าแรงงานแพงกว่าจะจ่ายให้กับประเทศอื่น ได้เงินได้ทองกลับไป เลี้ยงครอบครัว ก็ได้จากเขานั่นแหละผลสุดท้ายก็มาโจมตีเขา มาทำลายเขาเขาอยู่แบบสงบแล้ว เขาคืนบ้างอย่าอดควร ครั้งนี้ก็ลองดูนี่ครับ ครั้งนี้ก็ลองดูลองใครมาทำที่เขาทำฮิสบอลเลาะห์ ที่เขาเข้าไปฆ่าผู้นำฮิสบอลเลาะห์เพราะอะไร เพราะ มา ฆ่าเด็กนักฟุตบอลที่กำลังเล่นฟุตบอลเขาอยู่ดีๆ12คนน่ะ เด็กตายเนี่ยยิงสลีสลีเข้ามายิงทั่วทีบเข้ามา การรบของอิสราเอลเขาแม่นยำครับเขาไม่ได้ยิงไปมั่วแบบนี้ ศัตรูอยู่ตรงไหนเขาต้องพุ่งเข้าไปไม่ใช่เขาจะไปยิงมั่วยิงมาสนามฟุตบอลเหมือนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาเข้าไปแก้แค้นเขาก็ไม่ได้ยิงมั่วเขายิงไปจงใส่ผู้ที่มันวางแผน ทำให้เด็กตาย นั่นคือเขาตอบโต้แบบนั้นเขาป้องกันเที่ยวนี้เหมือนกันนี่เขารอดูว่าพวกคุณจะยิงมาเมื่อไหร่ นะครับทั้งอิหร่านทั้งฮิสบอลเลาะห์นี่พวกคุณจะตอบโต้มาเมื่อไหร่พวกคุณจะยิง เข้ามาเมื่อไหร่ ตอนนี้เขาเตรียมพร้อม 100% หลัก 1000% ด้วยซ้ำไป จุดไหนที่ระเบิดถูกยิงออกมาจุดนั้นก็จะเป็นจุนเหมือนกันนะครับ จุดนั้นก็จะเป็นจุนเหมือนกันกล้าไหมล่ะ กล้าก็ลองดูนะครับไม่งั้น ประเทศยุโรปหลายประเทศแล้วก็สหรัฐอเมริกาไม่ประกาศให้พลเมืองออกจากเลบานอนโดยด่วน ไม่งั้นไม่ประกาศแบบนี้หรอกครับ ถ้างั้นเขาก็ประกาศให้ประชาชนออกจากอิสราเอลแล้วนะครับถ้าอิสราเอลจะเป็น ผู้แพ้ นะครับกล้าไหมถ้ายิงตรงมาจากอิหร่าน ก็อิหร่านนั่นแหละจะรับตรงๆเหมือนกันนะครับ เขาทำให้ดูมาแล้ว ฮูตีน่ะ ประเทศเยเมนน่ะ เขาทำมาให้ดูแล้ว คุณยิงเข้ามาไม่รู้กี่เที่ยวกี่เที่ยวยิงมาทีละ200ลูกทีละ50ลูก20ลูกกัดเข้ามาตลอดเขาก็ไม่สนใจ แต่พอเหิมเกิมมาทำให้พลเมืองเขาตายไป1คนหรือ2คนที่เทลอาวีฟเนี่ย เขาก็ส่งฝูงบินไปถล่มเอาเป็นยังไงอ่ะ มัน เขาทำแล้วมันความเสียหายมันต่างกันนะ ความเสียหายมันต่างกัน เขาตาย1เขาไปเอาคืนตาย6ตาย7แล้วก็ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงถังเก็บกักน้ำมันอยู่ท่าเรือก็พังพินาศ แล้วก็แหล่งพลังงานไฟฟ้าโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆก็พังพินาศลงทุนไปกี่พันล้าน แต่ละจุดที่กว่าจะสร้างมาได้ นะครับ ตอนนี้ก็รุ่งสางแล้วนะครับที่เลบานอน ยังเงียบสงบ ก็ภาวนาไม่อยากจะให้ ฮิสบอลเลาะห์แล้วก็อิหร่าน เปิดปฏิบัติการนะครับถ้าฮิสบอลเลาะห์หรืออิหร่านเปิดปฏิบัติการเมื่อไหร่ก็ เมื่อนั้นแหละครับ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับมวลมนุษย์ ตอนนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเข้ามาส่องชายแดนให้พี่น้องได้รับชม